ใครรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็รับ
เตียงเอามาแล้ว
สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ ตอนนี้นะครับบรรยากาศสดๆที่โรงเรียน สยามกลการ5นะครับนะนี่น้องก้าวนะฮะ
มาไลฟ์เราไลฟ์กลับนะครับ
นี่นะฮะ
ช่อง ผมเป็นช่องที่แบบว่าสายโหดนะครับ
โหดแล้วครับ
ครับ
โอ้นี่นะ
ด่ามาด่ากลับไม่
ฮะ
อะไรอีกเนาะ
อะไรครับ เอาวันนี้เป็นเรื่องดีนะครับพูดเฉยๆพูดเฉยๆวันนี้เลิกดีเลิกดีเลิกงามยามดีเราจะไม่ด่าใครนะเข้ามาก่อนนะครับ
อ๋อเลิกดีนะครับ ครับ
คนไหนที่ชอบกวนชอบกวนไหนเขาว่ามีอะไรนะ มี
มีสิ่งดีๆนะฮะ
ไม่มีใครนะอีกช่องหนึ่งใครนะ
ค่ะ
ทำไมเปิดแฟลชทำไม
เปิดแฟลชนะฮะ
ใครนะ มันชื่ออะไรนะ
โอ้ยช่องมันเยอะ
ที่มันเข้ามากวนบ่อยๆอ่ะ
โอ้ยมันป่วนเยอะไอ้แม็กโจก็ใช่
เอ้ยแม็กโจแม็กเจอนี่แหละ
หล่ออะไรเขาน่ะ
อ๋อ
อยากจัดบ้าง
แล้วเราต้องช่วยกันบล็อกครับ
ไม่บอกครับให้มันเข้ามามันจะได้ดันมันจะได้ฟังเราด่า
<laughs> อ๋อ
มันจะได้ฟังเราด่า
นะครับ
มันก็บล็อกแต่มันก็อยู่ในช่องนั่นแหละมันก็ยังฟังอยู่แต่
เออ
มาเนี่ยได้เจอกูละวันนี้ได้เจอกูละ
เราก็ถีบมันออกไปได้
คอมเมนต์ออกไม่ได้เฉย
เออ กัปตันสวัสดีนะครับ
เดี๋ยวรอลุงนะครับเนาะวันนี้
นะฮะนี่นะฮะ
ยืนงงยืนงงด้วยมันเป็น
เลิกงาน
FC ตัวจริงเลยนะยืนงง
โอ้ยืนงงที่ดงเต่างอยนะครับ
ติดตามเรามาเกือบปีแล้วยืนงง
บอกมันแล้วบอก
อืม
FC บอก
มันให้
FC
เตรียมที่อยู่ไว้แล้ว
FC ตัวจริงพี่รันแล้วอ่ะ
โอ
จะไป
<laughs>
เคนะครับ
หา
วันนี้นะครับเป็นวันดีนะครับเราจะไม่
นี่นะครับนี่น้องตุมตามนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่ด่าใครนะครับ
ครับผมนี่นะฮะ
ด่าใครนะครับ
ก็ตอนนี้รอลุงนะครับ ดูรถนะฮะรถ
คุณ
เยอะมากนะฮะนี่นะครับ ทั้งชาวบ้านแล้วก็ยูทูบเบอร์นะฮะเต็มเลยนะครับ ก็โรงเรียนที่เรามาช่วยกันพัฒนานะครับ นี่นะฮะ ลุงมาตัดหญ้าจนได้รับบาดเจ็บนะฮะก็ นี่นะครับ ช่วยกันขนเก้าออกเก้าอี้นะฮะลงมาอดิศรก็ขนลงมานะครับตุ้มตามก็ช่วยกันขนแล้วก็มาล้างด้วยนะฮะแล้วก็ช่วยกันตัดหญ้านะครับ พัฒนาโรงเรียนจนเป็นแบบนี้นะฮะอาจจะยังไม่ ทั้งหมดนะ เพราะว่านี่ก็ มันเป็นพื้นที่กว้างนะครับ ไม่สามารถที่จะ ทำครั้งเดียวเสร็จได้นะ ก็ จากที่มันรกๆสะอาดสะอ้านขนาดนี้ได้ก็โอเคแล้วนะครับ ก็เหลือแค่กิ่งไม้นะครับ ที่ต้องทำความสะอาดอีกนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนที่เหลือนี้ก็ ค่อยพัฒนาต่อนะครับ แต่นี่ก็ดีเยอะนะครับ ดีเยอะ
สุดยอด FC ผู้ใจบุญเนาะจะให้ต่อให้ได้เยอะค่ะใช่ค่ะวันศุกร์
นี่นะฮะ ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับกับบรรยากาศที่กกอกนะครับ
โอ้หนูลืม หนูนึกว่าจะวันอาทิตย์หนูเห็นทุกคน
นี่ ช่วยกันพัฒนานะครับพี่เฟื่องสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับผมนะฮะนี่นะฮะ พี่พันธ์ก็มาสวัสดีครับพี่พันธ์นะครับยายฮันนี่สวัสดีครับนะฮะ นี่พี่น้องเรานะครับ สายยูทูบเบอร์สายลุงพลนะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะทั้งพัฒนานะครับ ครับนี่นะฮะ
นี่เราก็มาถึงที่สยามกลการ
ก็
จะได้มาส่งมอบ
ยังเหลือที่สนามฟุตบอลนะฮะหญ้ามันจะมีหญ้าที่ ยังยาวอยู่นะครับยังไม่ได้ตัดตรงนั้นนะครับ ส่วนด้านขอบนอกก็ ถือว่าเรียบร้อยดีนะครับบริเวณพื้นที่ เรียบร้อยนะครับ
มากักตัวที่นี่นะคะ
ดูนะครับว่าจะมีของอะไรมาบ้างนะครับวันนี้นะครับของที่จะมาส่งมอบนะครับ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ แต่เห็นพี่ๆยูทูบเบอร์เขาถ่ายกันแล้วเนาะอยู่หน้าบ้านลุงนะอดิศรยังไม่ได้ไปหน้าบ้านลุงนะครับ มาก็ มาที่นี่ก่อนเลยนะครับ ดูผู้ใหญ่เหงื่อเต็มหลังแล้วนะครับตอนนี้ร้อนมาก <laughs> อ๋อไปเก็บ นะฮะ นี่พลังงานเยอะนะครับแมงกะบี้นะครับออกแรงนะครับ อ่ะหมอหนุ่มชวนนอนแล้วนะครับ
เอาตรงๆนะได้ โอ้พี่กินไม่ก่อนเลย กินลำไย
ไปต่อน้ำหรอครับ
ยังดูเทศบาลมาดู
อ๋อ เดี๋ยวเทศบาลมาดูเนาะ แต่เห็นว่า วันนี้วันศุกร์เนาะวันศุกร์นี้ ทำพิธีมอบแล้วจะได้เริ่มใช้วันไหนครับผู้ใหญ่อ๋อผู้ใหญ่คุยโทรศัพท์ก่อน เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่คุยโทรศัพท์ก่อนนะฮะพอดีมีสายเข้ามานะครับเดี๋ยวค่อยสอบถามผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นรถลุงนะฮะ เดี๋ยวเรารออยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ อยู่ใกล้กันเสียงจ้อแจ้วจ้อแจ้วนะครับอ่านคอมเมนต์กันเสียงดังนะฮะก็เดี๋ยวอดิศรอยู่ห่างๆนะฮะ จะได้คุยกับ FC ได้เต็มที่นะครับ เดี๋ยว ดู ว่าลุงจะมาตอนไหนนะครับตอนนี้ข้างใน ก็ที่จอดรถก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตอนนี้ลุงได้ยินข่าวว่ามาแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับลุงจะจอดรถตรงไหนนะครับ แม่ผู้ใหญ่ก็สวัสดีครับ ตอนนี้จักรยานไฟฟ้าเริ่มมาแล้วนะครับ
น่าอยู่ร่มรื่นดีเนาะ
ครับผมสวัสดีนายโพด้วยนะครับสวัสดีครับพี่เบนซ์นะฮะทำไมต้องมีแก้วน้ำมาด้วยมี
จะให้เขาดื่มกาแฟกัน
อ๋อมีกาแฟมาให้กินนะครับ นายโพหลีกรถเร็วหลีกรถ พี่เบนซ์หลีกรถเร็วมันไม่มีที่หลบ ทางมันแคบเพราะว่าจอดไปแล้วนะฮะ ต้องหลบรถให้ลุงก่อนนะฮะ3127นะฮะมาแล้วนะครับ โอ้โห ดูนะครับ ลุงจะจอดรถตรงไหนได้นะครับ อดิศรนี่จอดไกลไว้ก่อนเลยเพราะว่า รู้ว่ามันคงจะเข้าออกยากนะครับ ผมดูแล้วเข้าออกยากแน่นอนนะฮะ โอ้โห
โหเต็ม
สองคันแล้วนะครับ
นี่นะคันสุดท้ายนี่คือเป็น
โอ
ญาติ้นะผู้ของใจบุญเนาะ
เตี
ใช่ผู้ใหญ่ใจบุญนะฮะเป็นญาติกันนะฮะ
ยงสนาม โอ้รถสวยมากเลย รถป้ายแดงเลยนะครับ
รถไฟแดงสวยเนาะ
โอ้
เฮ้ยรถคันนี้รู้สึกว่าจะแพงนะเนี่ย
เหรอ
รถเป็นคนรถ
นิสสัน นาวาร่านะครับแคริบเบียนแคลิเบอร์นะแคลิเบอร์นะ โอ้สวยมาก คันนี้นะแคลิเบอร์เลย นี่นะ
นี่นะโรงเรียนแห่งนี้ก็ได้มีการพัฒนานะให้สามารถ
ตอนนี้รถไหลเพราะว่าพื้นที่มันเอียงนะครับต้องได้ดึงเบรกมือนะครับ
กลับมาใช้งาน พื้นที่แห่งนี้นะ
พื้นที่มันอาจจะเอียงนะครับ นี่นะฮะ
ของผู้ใหญ่ใจดีเรานั่นแหละ
ครับผม
ครับ
เศรษฐีใจบุญ
ครับผม
อ๋อ
ดีใจเนาะ
ครับ
ดีใจกับเศรษฐีใจบุญเรา
ครับ
จ้า
20 เตียง
20ที่ผ้าห่มก็20ผืน
ครับ
ผม20หมอน 20
หมอน 20
ทุกอย่าง20นะฮะ
ก็20ล็อกเกอร์
ครับ
ล็อกเกอร์อ๋อ ของใครของมันเลยเนาะล็อกเกอร์20อันเหมือนกันนะฮะ
20
พี่เสือสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โห
ผ้าห่มโต้โต้ด้วยเด้อ
ครับมีผ้าห่มสวัสดีครับป่าหลงนะครับ
มีผ้าห่มให้ด้วยอย่างดี
โต้โต้20
โอเค
ครับ
นะฮะ
อันนี้คือคุณแม่ใจดีใช่ไหมครับพี่เสือ
ไม่ใช่ คุณแม่อยู่เมืองนอก
อ๋อเหรอ
คุณแม่ผู้ใจบุญนะฮะ
เป็นตัวแทนเป็นตัวแทนเหรอครับ
ไม่ใช่ตัวแทนเหมือนกันรู้สึกจะเป็นแม่ของเจ้าของร้าน
อ๋อ
แม่ของเจ้าของร้านที่ขาย
อ๋อ
นู่นหลานสาวนู่นหลานสาว
อ๋อ
นี่นะฮะหลานสาวเจ้าผู้ใหญ่ใจดีนะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะฮะ
เสียขาวนี่แหละค่ะมันเสียขาว
อ๋อคนเสื้อขาวนะครับ
ขาวนะเป็นหลานของเศรษฐีใจบุญนะครับ
อ๋อ